สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่สตูดิโอครับเพื่อถ่ายทำรูปภาพกับเก้าอี้ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Thermaltake ฮะ ตัวนี้ชื่อว่า ARGENT E เจ็ดร้อย ฮะ สไตล์เนี่ยจะเป็นแบบล้ำๆหน่อย แล้วก็ ตอนนี้กำลังเตรียมขนขึ้นไปครับ เพราะว่าสตูดิโอที่เราเช่าห้องที่เราใช้เนี่ยจะอยู่ชั้นสอง มีทั้งหมด หก ตัวเราเอามา หก ตัวถ่าย หก สีนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าสำหรับตัว ARGENT E เจ็ดร้อย เนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะ เราเจิมเลยนะอันนี้
ตัวนี้นะครับ ตัวแรก
ใช่ ก็เรามาลองวางเฟรม อันนี้พี่จี๊บครับพี่จี๊บ
สวัสดีครับ
เป็นช่างภาพครับ
ผู้ช่วยครับ
แล้วก็ผู้ช่วยฮะผู้ช่วยชื่ออะไรครับ
อ้วนครับอ้วน
ก็วันนี้เราจะถ่ายประมาณ สองหมื่นห้าพัน รูปนะฮะ
โอ้โห
ได้ไหมพี่พอป่ะ
ได้ครับ สบายเลย ตั้งแค่แล้วกดลง ถ่ายให้สนุกให้ความทุกข์เป็นเรื่องคุณทำไฟครับ
เอ้ยนี่สีอะไรวะสีเทา นี่สีเกรย์นะครับ
นี่นี่นี่ด้านหลังเนี่ย เอ้ตัวมันก็ใหญ่นะ ดูในรูปนึกว่าตัวเล็กๆ
เฮ้ยผมขอเจอหน่อย อ่าเราเจอไหมครับแล้วก็บอกพี่ฉีว่าขอกลับเลย ต้องบอกว่าตะเข็บอย่างเนี้ย อ๋อ ฝั่งขวายกขึ้น ฝั่งซ้าย อ๋อฝั่งขวา ฝั่งซ้ายล็อกเนี่ยฮะดูแล้ว ฝั่งซ้ายล็อกพนักพิง ฝั่งซ้ายมันล็อกพนักพิงอย่างนี้ ก็จะล็อกปั๊บ ว้าส่วนฝั่งขวาเนี่ยขึ้นลง สูงสุด เริ่มปรับ
วางนะ
ลง ลง อ่านั่งเจิมได้เลย พี่จิ๊บนั่งมันจะได้กดแน่นๆจริงๆ
โอ้ผม ผม ผมไม่กล้านั่งเดี๋ยวป๊อกขึ้นมานะไม่มีตังค์หาร
เฮ้ยโหระดับสามหมื่น
โอ้โห
นี่เห็นไหม พี่นั่งอันนี้เลยขยับขยับให้มันนี้ได้เลยเพราะว่าล้อมันจะได้นี่
เป็นไง เก้าอี้
ตูดสะเทือนอ่ะ
เก้าอี้เทพ
โอ้ยว่าหนูกรีดให้
นี่นี่นี่เอาเราสอนเลยครับตรงนี้คือล็อกนะเอ้ยฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย งัดขึ้นมาครับมันจะล็อกพนักพิงฮะ
นี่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 
เมื่อกี้เราลองแล้วเอียงสุดเลย กดล็อกล็อกป่ะล็อกยัง งัดขึ้น อ่า
อ๋อมันเหมือนไอ้เนี่ยรถยนต์อ่ะ
อ่าเป็นไง
เหมือน
ดูหรูขึ้นทันที
อืม
เออ นี่นี่นะก็โอเคพี่อาจจะต้องบิดมางี้
หรือว่าควรจะมีโต๊ะน้อยมาตั้งข้างหลังไหม สรุปถ่ายเป็น JPEG นี่กรี๊ดเลยนะ
เออร้องเลย อีกชั่วโมงหนึ่งก่อนจะพักเบรก
แต่ถ้าอย่างนี้เปิดไฟได้พี่
อืม
แต่มันมันจะมีแสงกวนไง
หรือหรือถ้าเราเอาโซฟาไว้ตรงนี้เลย
กว้างเลย ยังไงนะพี่
ก็หน้าต่างอยู่ข้างหลังโซฟาวางนี้แล้วเราก็
อ๋อโอเค
ยิงเข้าอย่างนี้ได้ไหม
ได้พี่
น่าจะได้อยู่นะ
ได้ครับ
ตัวแรกจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะเบรกแล้วก็เดี๋ยวจะมีถ่าย
พอเยอะไปเยอะไปขึ้นขึ้นขึ้น
outdoor อีกที่หนึ่งวันนี้ทั้งวันฮะ ตอนนี้ครับก็เป็นรอบบ่ายเรียบร้อยหลังจากพักเบรกนะ ก็เป็นอีกโลนึง แต่อยู่ที่สตูเดียวกันนี่แหละ เขาก็จะมีห้องเยอะแยะมากมายเลย อันนี้เราก็เลือกให้มันอยู่ข้างนอกเป็น outdoor เนาะ ไป เดี๋ยวไปดูว่าพอภาพจาก outdoor ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะ เราถ่ายรูปเราต้องสัมผัสกับมันก่อนใช่ไหม
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากครับเนี่ยรองรับตรงหลังแล้วก็เวลาพิงไปปุ๊บหนุนหัวพอดีเลย
อืม
แล้วแขนนี่สามารถปรับระดับ
ซื้อซื้อเลยไหมซื้อเลยไหม
ความสูงได้ ต้องขอความอุปการะจากเครื่องฟูโปรดักชั่น
พี่ฉีพี่จี๊บบอกว่าจะซื้อเลย
ซื้อเลยเหรอครับพี่
ใช่
ครับผม
ให้ปกติ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ใช่ไหมพี่ฉีพี่ฉีให้ราคาพิเศษ
ขอ
สามหมื่นแปดพัน บาท
ขอบคุณมากครับพิเศษไปครับ
เอากับวันนี้ได้เลย
จริงๆเลยครับผม นี่ครับดูครับ design by Porsche นี่ครับ เห็นเห็นเลยครับ สี่พันเก้าร้อย ครับป้ายนี้ นี่ครับดูครับเบาะนี่เขาจะเป็นแบบรูปทรงเหมือนซุปเปอร์คาร์เลยครับ เหมือน bucket seat ในซุปเปอร์คาร์เลยข้างหลังนี่ก็มีทั้งแบบ
อืม
glossy แล้วก็แบบ matte ครับแบบด้าน
ก็เดินด้ายแดง หนังนี่เป็นหนังแท้นะ
ใช่ แล้วดูงานเย็บเขาละเอียดมากเลยครับนี่เหมือนรถยนต์เลยครับ ปรับเอนปรับอะไรนี่ ตรงนี้ได้เลยนี่
อ่าเป็นไง
นะ
เป็นระบบไฟฟ้า
ไม่ใช่อัตโนมือเนี่ยแหละครับผม
ข้างหน้าเออมองไปข้างหน้า
ยิ้มเห็นฟัน เออ
ขอสายตาแบบว่า มีความสุข
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
ก็ถ้าแบบครอปอันนี้ครึ่งหนึ่งเหมือนเดิม เหมือนกับอันเนี้ย ใช่อยู่นะ ใช่ เพราะเมื่อกี้มันเห็นไอ้โค้งนั้นเต็มใช่ปะเป็นอีกเซตหนึ่งฮะ ที่มาวางเรียงครับ ต้องบอกว่า รวมหมดนี่สามหกประมาณเกือบสองแสนสองแสนได้อะถ่ายตั้งนานเราเพิ่งเห็น ปรับระดับเป็นคอเต่าฮะ อืม นี่ นี่ยกขึ้นลง ปึ๊บ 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 เออมันสบายมากเลย มันคือเก้าอี้สปอร์ต แต่ละสีมันก็จะมีชื่อนะ ซึ่งเราขึ้นภาพเราก็จะขึ้นชื่อของสีให้ ชื่อมันจะมีแบบเป็นคอนเซ็ปต์ของเขาอย่างเนี้ย flaming flaming orange ก็อารมณ์แบบว่าเปลวไฟ สีส้มเนี่ยนะให้ดูนะมันจะอารมณ์อย่างนี้ เหมือนเราแอบมาอู้ไม่ใช่เหรอ <laughs> ซีนจะจบละเลยไม่กี่ช็อต ก็วันนี้เรามาถ่ายทั้งหมดหกสีนะหกตัวก็จริงแต่ว่า เขามีสีเยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าสี คือมันจะเป็นสีเทียบที่แบบว่าเขาเอามาเป็นตัวอย่างนะ นี่ แบบว่าเผื่อร้านค้าไม่สามารถเอาทุกสีไปโชว์ได้ไง เขาก็จะมีแบบพวกสีพวกนี้ให้เทียบดูว่า มันเป็นสีประมาณไหนนะ อันเนี้ยสีที่ไม่มีที่เราไม่ได้ถ่ายวันนี้ อันนี้สีเหลือง สีน้ำตาลก็มี เนี่ย แล้วก็มี turquoise นะฮะ มี turquoise turquoise หลายคนเห็นละ เกี่ยวพวกแรมหรือว่า The Tower หนึ่งร้อย นะ เออ ก็ มกราคม ก็คือวันที่ปล่อยคลิปเนี่ย ไม่แน่ใจว่า เขาจะเริ่มจำหน่ายหรือยัง แต่ว่าตอนเรามาถ่ายพวกรูปเนี่ย ปลายปีช่วงธันวาปลายเดือนละนะครับ ก็ วางจำหน่ายจริงเดือนมกราคมก็ใครสนใจนะไปสั่งซื้อกันได้เลย โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วไปลุยกันต่อ เสร็จเรียบร้อยครับกับการถ่ายรูป Product เก้าอี้จากทาง Thermaltake นะฮะกับ ARGENT E เจ็ดร้อย ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งใครที่กังวลเรื่องการส่งการประกอบอะไรอย่างนี้ทาง Thermaltake เขามีบริการครับ ไปส่งไปประกอบให้ถึงที่เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปซื้อแบกกลับหารถกระบะไปขนอะไรไม่ต้องฮะเขาจัดการให้ถึงที่เลยเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ